ส้มตำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยส้มตำ
ส้มตำ
ตำหมูยอส้มตำหมูยอจ้าส้มตำหมูยอยั่วๆจ้า อายกอาจารย์ไปดิ อายกจานขึ้นอ่ะตรงหน้า ส้มตำหมูยอยั่วๆจ้าตำแซ่บตำนัวคือตำหมูยอส้มตำหมูยอจ้ะ ตำแซ่บตำนัว
ตำปูปลาร้าหมูยอ
นี่ส้มตำเด้อ อย่าพองเด้ออย่าให้มันได้10 15 นาที กินให้เขาดูสิ
รสชาติแซ่บนัวอร่อยนะคะ
แล้วก็ กินหมูยอ กินไปให้มันได้5 นาที
หมูยอก็อร่อย
ไอ้สองตัวก็ดู <laughs> ไอ้สองตัวก็นอนเฝ้า คือว่าซื้อข้าวเหนียวมา
ลืม
ขนมเส้นก็บอกซื้อมา เอาขนมเส้นมากินกับหมูไอเนี่ยส้มตำ นะจูนใกล้ๆกัน
อยากซื้อขนมจีนให้ทวดอยู่
เออเนี่ยเอออันเนี้ย
ทวดอยากกินขนมจีนน้ำยา
เดี๋ยวจะแก้วมือสั่น
นี่นะคะ มันแซ่บนัวอร่อยมากค่ะ รูปเมนูนี้ คนไทยชอบกันทุกคนแน่เลยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ น้องหยกด้วยนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากิน Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ